สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้มาตามความแรงแบบเหนือธรรมชาติของละครอาคมกันเลยค่ะ ลงจอปุ๊บกระแสพุ่งแรงตามคาด ทีมงาน TVC และนักแสดงได้รับคำชมกันอย่างทั่วหน้า แต่นาทีนี้คนที่ต้องให้กำลังใจมากที่สุด คือนางเอกของหนุ่ม James Ma อย่างมากกี้ราศีค่ะ เราไปปาหัวใจให้สาวมากกี้กันรัวๆเลยดีกว่าค่ะ แค่ on air ตอนแรกก็เกิดกระแสอาคม fever กันแล้วค่ะ เพราะหนุ่มตี๋ James Ma เล่นได้ดีเวอร์ เป็นทั้งคิมและทรงกลดแบบเนียนๆ แต่ก็ยังไม่รอดพ้น sense ผู้หญิง เพราะสาวมากกี้แอบสงสัยและสับสนตั้งแต่แรกเห็น ว่านักฆ่าคิมกับทรงกลดแฟนเก่าของเธอคือคนคนเดียวกัน เอาเห็นทีงานนี้แฟนๆของเอื้อการต้องมาเอาใจช่วยกันรัวๆเลยนะคะ
ตอนหลังๆก็จะมีแอบสงสัยบ้างก็ตามสืบบ้างว่าเขาเป็นใครทำไมถึงหน้าเหมือนแฟนเก่าเรามาก
คือจริงๆเราก็เป็นคิมนั่นแหละครับเป็นทรงกลดเป็นคิมแต่ว่าแต่ละที่ที่เราไปอ่ะเราก็จะมีเป้าหมายที่เราจะปลอมตัวเป็นใครแล้วก็ทำให้คนคนนั้นเชื่อให้ได้ว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นนักฆ่าเราไม่ได้เป็นทรงกลดไม่ใช่แฟนเก่าเขาเป็นแค่นักข่าวเป็นจิตอาสาธรรมดาวันๆก็มากวนประสาทอย่างเดียว